ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็จะพามาเที่ยวห้างของเวียดนามบ้างครับวันนี้จะมาเที่ยวที่ ห้างค้าส่งค้าปลีก MM Mega Market ซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท MM Mega Market เวียดนามจำกัดนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของไทยเจริญคอร์ปอเรชั่นนะครับของ คุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับ มีสินค้าหลากหลายมากที่สุดในเวียดนามนะครับทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับขายทั้งสินค้าท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับ และที่เห็นชัดก็คือเนี่ยครับบ้านเราอาจจะยังไม่มีแล้วนะครับก็คือข้าวสารนะครับแต่ว่าการขายข้าวสารที่นี่นะครับมีทั้งขายเป็นถุงนะครับ5โล10โลนะครับแต่ว่าที่ สำคัญนะครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะครับก็คือการตักขายในห้างนะครับเป็นบล็อกบล็อกบล็อกนะครับสามารถที่จะตักขายซึ่งบ้านเราอาจจะมีบ้างนะครับในร้านขายข้าวสารทั่วไปนะครับ ก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆบ้านเรานะครับแต่ก็มีสินค้าของไทยที่ไปขายที่มีชื่อเสียงบ้างนะครับอย่างเช่น ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะครับ ขายนะครับ ก็มีหลาย หลายอย่างนะครับสินค้าในเครือของ คุณเจริญนะครับสิริวัฒนภักดีนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ตาช้างก็มีขายในนี้นะครับหลายอย่างและสินค้าท้องถิ่น อย่างพวกเม็ดบัวน้ำปลาอะไรอย่างนี้นะครับ